ดอน่าเชื่อมั่นศักยภาพประเทศไทย มอบ 3 โอกาสสำคัญ นับถอยหลังสู่ โมโตจีพี 2025 กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย ชวนแฟนความเร็วทั่วโลก นับถอยหลังสู่การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก หรือ โมโตจีพี ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ รายการ PT กรังด์ปรีซ์ ออฟ ไทยแลนด์ ที่ไทยได้รับบทบาทสำคัญ ทั้งการแถลงเปิดฤดูกาล Season Premiere ที่ One Bangkok กรุงเทพต่อด้วย Pre-Season Test ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไม่นาน และจะประเดิมสนามแรกของฤดูกาลระหว่าง 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2568 ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะสำหรับปีนี้ก็เราทราบกันนะคะว่าเราเป็นเจ้าภาพ MotoGP มาเป็นระยะเวลา 5 ปีแล้ว แล้วก็เป็นที่ยอมรับของวงการมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกนะคะว่า MotoGP Grand Prix Thailand เนี่ยเป็นที่ยอมรับว่าจัดได้ดี แล้วก็เป็นการแข่งขันที่มีทั้งผู้ชม แล้วก็นักแข่งที่ประสบความสำเร็จมาร่วมการแข่งขันได้ครบในทุกๆปีที่ผ่านมาสำหรับปีที่ 6 เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือว่าทาง Dorna Sports แล้วก็ทาง MotoGP ก็ได้มอบหมายให้ประเทศไทยเป็นสนามแรกของการแข่งขันในปี 2025 นะคะ นี่ก็คือเรื่องที่ดีเรื่องที่ 1 เพราะว่าเขาไว้ใจว่าประเทศไทยจะสามารถจัดการแข่งขันได้ประสบความสำเร็จ ซึ่งจะส่งผลต่อสนามอื่นๆ อีก 21 สนามต่อไปนะคะ ทาง Dorna Sports ก็ยังมอบให้ประเทศไทยเป็นสนามที่เป็น Premier Launch นะคะ ก็คือเป็นสนามที่มีกิจกรรมก่อน เปิดฤดูการแข่งขัน นั่นก็คือนักแข่งจากทั่วโลกของ MotoGP ที่จะแข่งใน 22 สนาม จะมาเปิดตัวรถแข่งของตนเอง แล้วก็จะมาเดินพรมแดงมา สร้างกิจกรรมให้ประชาชนทั่วโลกได้ชมได้เชียร์ เป็นการเปิดก่อนที่จะแข่งสนามแรกนะคะ ก็อยากให้ประชาชนทั่วประเทศนะคะ ร่วมชมและเชียร์การแข่งขัน MotoGP Thailand Grand Prix 2025 ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว เมื่อประเทศไทยได้สิทธิ์ในการจัดกิจกรรมที่สุดพิเศษเป็นประเทศแรกของโลก ทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชนจึงตั้งใจและผนึกกำลังกันเป็นอย่างดี เพื่อสร้างโอกาสในการประชาสัมพันธ์ประเทศผ่านกิจกรรมต่างๆ ออกไปสู่สายตาผู้ชมกว่า 800 ล้านคนทั่วโลกนั่นเอง
ครับก็กลุ่มบริษัท PTG ได้รับเกียรตินะครับเข้ามาเป็น title sponsor สำหรับงาน PT Grand Prix of Thailand 2025 ในครั้งนี้ก็เป็นปีที่ 2 ที่เราได้เข้ามา มีส่วนร่วมนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่มีความสำคัญก็คือว่าประเทศไทยเราได้การรับเลือกให้เป็นสนามเปิดฤดูการแข่งขัน มอเตอร์ GP นะครับ 2025 และเราก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมต่างๆ ที่ทางกลุ่มบริษัท PTG นะครับเข้ามาร่วมจัดสนับสนุนเนี่ยดึงดูดให้ทางด้านของแฟนแชนชาวต่างประเทศนะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมประเทศไทย และก็ในส่วนของผู้ต้อนรับนะครับอย่างชาวไทยทุกคนเชิญชวนนะครับขอให้ทุกๆคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับและก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักแข่งของเรานะครับปีนี้เนี่ยนอกจากเราอย่างที่เรียนนะครับเราขยายในส่วนของตัว Pavilion ที่ใหญ่ขึ้น รวมทั้งเอาเทคโนโลยีทางด้านของจอ LED แบบ 3 มิตินะครับขนาดใหญ่ 3 ประมาณตึก 2 ชั้นนะครับเพื่อเข้ามาสร้าง สีสันนะครับแล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่ๆ ให้กับสนามโชว์บัตร Max Plus นะครับสีเขียวหรือว่าบัตรเขียวนะครับก็จะได้รับส่วนลดจาก การซื้อตั๋วเข้าชมการแข่งขันเนี่ยส่วนลด 20% ติดต่อได้ทาง PT Station Facebook นะครับตัว Facebook นะครับ
ก็ทางน้ำแร่ตราช้างของเรานะครับ ก็ตามคำ tagline ของเราเลยครับ เติมเต็มคำว่าเพื่อนนะครับ ก็เพื่อนมาเยี่ยมบ้านนะครับ เราก็จัดเตรียมต้อนรับตั้งแต่ก่อนงานเริ่มเลยนะครับ ก็พอทุกๆท่านที่เดินทางเข้ามาถึงเนี่ยก็จะเจอช้าง Station นะครับ มีรถ shuttle แตนของทาง พื้นบ้านนะครับ มาคอยรอรับน่ารักน่ารักกิ๊บเก๋นะครับ เสริมสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของเรานะครับ แล้วก็เพื่อนมาเราก็ไปรับเพื่อน สามารถเข้ามาดูไลฟ์ ในการแข่งขันได้ตลอดรายการนะครับ ก็ที่สามารถมาจัดแจงกันได้ที่ช้างเฮาส์แล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆน้ำดื่มเย็นๆนะครับที่คอยเสิร์ฟอยู่ตลอดรายการสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือหลังการแข่งขันนะครับ เราก็มาเติมเต็มความสนุกให้กับเพื่อนๆนะครับ เรามี 3 คอนเสิร์ตใหญ่นะครับจัดในทุกๆวันนะครับ วันแรกเราก็มีตัว Your Boy TJ นะครับกับคุณกอล์ฟ F Hero นะครับวันที่2ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการรอคอยของชาวบุรีรัมย์มาสักพักใหญ่แล้วนะครับ ก็เรามีมัสคเทียกับคุณโจอี้ภูวสิทธิ์นะครับ ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะกรี๊ดกร๊าดกันพอสมควรนะครับ ส่วนวันสุดท้ายเราก็จะปิดรายการด้วย Paradox นะครับ ก็จะมาปิดรายการแล้วก็ปิดงานกันอย่างสมบูรณ์แบบด้วย Paradox นะครับ ก็ 3 วันนี้จัดเต็มนะครับ รับรองว่าเติมเต็มความสดชื่น เติมเต็มความสนุก แล้วก็เติมเต็มความว่าเพื่อนได้อย่างเต็มที่ ก็คิดว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านให้มาช่วยร่วมกันเชียร์คนไทยของเรานะครับ แต่สุดท้ายเราก็ต้องชื่นชมทุกชัยชนะนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ เราก็ขอแสดงความชื่นชมให้กับทุกๆ นักกีฬา ที่จะเข้ามาร่วมแข่งขันในวันนั้นนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ มาเติมเต็มความสนุกด้วยกันนะครับ กับทุกๆ รายการที่ช้างเตรียมไว้ให้กับทุกๆ ท่านนะครับ